คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอัศวินนักปั่นนะ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Guardian of Ice and Fire โอ้เป็นคนชอบความอลังการ <laughs> เกมนี้ก็จะเป็นรูปแบบเกมที่ค่อนข้างสนุกนะ เพราะว่าฟีเจอร์มันค่อนข้างเยอะนะครับ เงินทุนก็เท่าเดิมแหละ ห้าร้อย ตรงนี้นะ มาลุยกันเลยแล้วกันนะครับ ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ อ่าสัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบแปลกๆหน่อยนะ ไม่ค่อยมีตัวเลข เพราะมันไม่มีตัวเลขไง <laughs> มันก็จะเป็นรูปไพ่นะ เป็นดอกจิก เป็นหลามตัด เป็นโพแดงโพดำนะ ประมาณนี้นะครับ สีสันสวยงามนะ ระหว่างสีน้ำเงินกับสีฟ้านะครับ พูดไปพูดมา เข้าซะแล้ว มายังไงครับ นี่ไง หลามตัดมาเต็มๆครับ เต็มกระดาน แบบนี้เรียกเต็มกระดาน เฮ้อ ไปต่อครับ อ่า free spin ต้องเข้าแล้วแหละ ดอกนี้ มาเรียบร้อย โอ้ย เหมือนสั่งได้ว่ะ ไปครับ ลุยกันเลย สิบครั้ง หุย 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 อะไรเนี่ยโบ๊ะเข้าไปครับ คูณสองครับ ข้างล่างฮะเงินรางวัลน้อยเหลือเกินนะ ทำไมข้างบนไม่มาบ้างเนี่ย สวยงามครับ คูณเข้าไปอีกครับ อื้อหือ ทั้งบนทั้งล่าง ข้างบนข้างล่างอาจจะไม่ถนัด ถนัดหน้ากับหลัง <laughs> ไป ลุยต่อครับ ถือว่าน้อยอยู่นะเนี่ย สวยครับ มาทั้งบนทั้งล่างอีกแล้ว สองร้อยห้าสิบ อะไรวะเนี่ย ไป เราได้กำไรมาประมาณนี้นะ เราก็เพิ่มเบ็ดขึ้นไปครับ โอ้ยเงียบฉี่เลย เพิ่ม bet เสร็จปุ๊บเงียบเงียบเงียบเลยอ่ะ โอ้โห bet สิบบาท ได้มาสามบาท เอ้ย เข้าอีกเปล่า กดเลยนะ กดเลยนะ ขี้เกียจลุ้น ไม่เข้าอ่ะ <laughs> โอ้โห คือ free spin แบบถ้าเข้าแบบจังหวะมันเนี่ยนะ แบบว่าสุดๆเลยนะทุกคนจะบอกให้ มันจะมาแบบหนักมาก เพราะว่ามันมีโบนัสทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนะครับ เอามาคูณรวมกันด้วยนะ ขี้เกียจลุ้นกดเลยนะ บ้าบเข้าไปไม่เข้าอีกแล้ว โอ้โห เหมือนขัดลาภขัดดวงไงไม่รู้ <laughs> อุ้ย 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 พันสองว่ะ โอ้โห super mega มาแล้ว โอเคครับ bet ขึ้นมาตอนนี้กำไรน่าอยู่ที่ประมาณพันสี่ร้อยกว่าบาท เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม ห้า ห้าสิบมันจะเยอะไปสามสิบก่อนก็แล้วกันนะ เพราะเดี๋ยวถ้าไม่ได้มันจะไม่ได้อะไรเลยนะ สวยครับ เป็นเกมที่ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห กดขาดทุนหลายรอบแล้วเนี่ย เออ ให้มันได้อย่างนี้หน่อยสิ ไป อ้าว มาแบบนี้อีกแล้วครับ คูณเข้าไปอีกแล้วครับผม เก้าร้อยกว่าบาท เก้าร้อยหกสิบนะ อ้าว บวก สองพันห้าร้อย แล้วว่ะ เอาไงดี เพิ่มเลยแล้วกัน ห้าสิบไปเลย อ้าว เพิ่มเบ็ดปุ๊บจะเข้า เข้าเลย ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> มาลุ้นกันอีกครับ สิบครั้งตรงนี้ เอาต้องได้สักพันนะจากเกมนี้นะ จบ free spin ตรงนี้น่าจะหยุดเล่นแล้ว เพราะว่าวันนี้แตกค่อนข้าง ค่อนข้างน้อย ไม่เป็นที่พอใจของกระผมเลย <laughs> โหย ข้างบนบ้าง พร้อมๆกันน่ะ เสร็จพร้อมๆกันน่ะ เข้าใจเปล่าสวยครับ ไม่น่าจะบวกเยอะกว่านี้ละวันนี้นะ เอาแค่ประมาณนี้ก็พอ โอเคครับ สามพันเจ็ดร้อย ตรงนี้บวกมาประมาณ สามพันสองร้อย นะ ก็เอาประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้เกมแตกยากนะ เกมแตกยากมาก แต่ว่าก็ยังได้กำไรแบบว่า พอใช้ โอ้โห ใช้คำว่าพอใช้ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมที่มีชื่อว่า อะไรอะ Ice and Fire <laughs> ผมก็จำไม่ได้แล้วชื่อยาวเหลือเกิน อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบเกมไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ เดี๋ยวผมพาไปรีวิวให้กันแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็คงต้องพอไปเท่านี้กล่าวลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมสวัสดีครับ